สวัสดีจ้าพี่อังคนบ้านป่าจ้าวันนี้ชวนมาเก็บใบหม่อนนะจ๊ะทุกคนต้องใช้ถุงมือนะมันมียางนะถ้าใครแพ้แต่พี่อังไม่แพ้นะจ๊ะก็เลยไม่ได้ใช้ถุงมือจ้าเก็บไปทำชากันนะจ๊ะวันนี้จะเก็บไปทำชาจับมาเรียงแต่ต้องล้างก่อนนะพูดผิดพูดถูกอีกแล้วพี่อังเนี่ย เอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็ผึ่งให้หมาดๆนิดนึงแล้วเราก็มาตัดแกนกลางออกนะแล้วเราก็จะตัดเป็นชิ้นประมาณสัก1นิ้วนะจ๊ะนี่จ้ะตัดแกนกลางออกให้หมดเลยแล้วก็ตัดนะคะให้เป็นชิ้นๆประมาณสัก1นิ้วก็จะดีมากๆเลย เราจะตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยจ้าที่เราเก็บมานะจ๊ะอันนี้ทำกินในครัวเรือนนะคะมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยอยากให้หันมากินชากันนะชากุหลาบก็ดีชาใบหม่อนหรือว่าชากระเจี๊ยบหรืออะไรก็แล้วแต่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยจ้ากินดีมีประโยชน์กับพี่อังนะหมวดกินดีมีประโยชน์จ้า เสร็จแล้วเราก็จะทำให้หมดแบบนี้เลย แล้วก็จะเอาไปผึ่งนะจ๊ะไปผึ่งในที่โปร่งๆที่ร่มๆนะไม่ใช่ตากแดดนะจ๊ะเอามาผึ่ง แบบนี้นะจ๊ะใส่กระด้งเนาะใครไม่มีกระด้งก็ใช้อย่างอื่นได้นะจ๊ะ แต่คนไทยส่วนใหญ่ก็จะมีเนาะกระด้งอะ <laughs> ผึ่งๆแบบนี้ไว้สักประมาณ1ชั่วโมงนะจ๊ะ แล้วเราก็จะเป็นการไปนวดชานะจ๊ะการนวดชาเรานวดเพื่อที่จะให้เขาผ่านอุณหภูมิที่อ่อนๆความร้อนอ่อนๆนะคะและสารในตัวใบชาเขาก็จะแตกออกมานะจ๊ะนี่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แตกตัวออกมาเพื่อเคลือบที่ใบนะจ๊ะที่เขาทำแบบนวดๆนี้ก็เพื่อแบบนี้นะจ๊ะจะไม่ใช้ไฟแรงหรือไม่ตากแดดนะเพราะแดด UV แสง UV ในเมืองไทยเนี่ยมันแรงมากแล้วก็ทำให้ตัวยา drop ลงนะจ๊ะ เราก็จะเอามาลงกระทะด้วยไฟอ่อนๆ การที่รู้ว่าไฟอ่อนแค่ไหนเราใช้มือนะจ๊ะมือขยำขยำนวดชาได้นั่นแสดงว่าอุณหภูมินั้นคงที่ที่เราจะทำชานะจ๊ะ ทำแบบที่พี่อังทำเลยนะนวดๆเพื่อให้เขาแตกตัวแล้วก็มาเคลือบที่ใบนะจ๊ะ ใบชานี้แก้เบื่อเมาตาแดงตาแฉะฝ้าฟาง แก้ไอแก้เจ็บคอและขับเหงื่อนะจ๊ะเนื่องจากเขามีฤทธิ์เย็นก็จะช่วยเรื่องกระหายน้ำทำให้ชุ่มคอและที่สำคัญระงับประสาทด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเครียดเนาะหันมาดื่มชากันนะชาต่างๆก็จะทำให้นอนหลับสบายไม่จำเป็นต้อง ดื่มตอนหน้าหนาวหรืออะไรนะคะจิบไปทั้งวันก็ได้จิบน้อยๆจิบเรื่อยๆนะจ๊ะนี่จ้ะ พี่อังก็จะทำนวดไปจนเขาแห้งอย่างนี้เลยนะจ๊ะต้องแห้งนะทุกคนไม่ใช่ไหม้นะคะต้องแห้งนะคะวิธีทำก็จะยุ่งยากอีตรงที่ว่าเราต้องใจเย็นๆนะคะแต่ดีกับตัวเรามากๆเลยค่ะเราทำกินในครัวเรือนนะคะไม่ได้ทำเยอะมากมายกระทะพี่อังก็เลยเล็กไปหน่อย <laughs> ก็ประมาณนี้เลยจ้ะเดี๋ยวเราจะมาชิมชาที่ทำเสร็จแล้วจ้า ก่อนอื่นพี่อังก็เอาชาไปต้ม แล้วก็มาใส่กาเพื่อจิบเรื่อยๆนะจ๊ะ พอมัน เดือดแล้วเราก็ เอาใบชาใส่ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณ 3 นาที แล้วเราก็มาชิมกันเลยจ้า หอมค่ะ หอมมากๆ ถึงจะเป็นใบสดเขาก็หอมนะคะ เวลาเอาไปต้ม ช่วยให้เราแบบกระหายน้ำแล้วก็ผ่อนคลาย ไม่เครียดนะจ๊ะ ไม่เครียด นี่จ้ะ หอมๆ กินกับขนมที่ไม่หวานสัก1ชิ้น เพราะพี่อังอ้วนมากแล้ว <laughs> นี่จ้ะ อร่อยอร่อย หันมาปลูกชากันนะจ๊ะ ใครดูคลิปพี่อังขอให้สุขภาพดีๆ มีเงินใช้กันเยอะๆนะจ๊ะ